สวัสดีค่ะ แบ๊วทำคลิปไปเรื่อยนะคะ วันนี้ก็มาคนเดียวนะคะพี่ๆอ๋อหนูเพิ่งอ๋อหนูเนี่ยเลิกเลิกโรงเรียนมา ประมาณ ประมาณแบบว่าตอนห้าโมงนะพี่ๆแล้วก็ นางเนี่ยหายไปไหนไม่รู้นะ ตอนแรกเนี่ยหนูกลับมาเนี่ยนางก็ยังอยู่บ้านนะ แต่ว่าอ๋อหนูเนี่ยเริ่มทำงานบ้านหรือว่าทำกับข้าวอะไรเนี่ยไม่ได้แบบ ดูนางแบบว่า เอ่อแบบ ใกล้ชิดขนาดนั้นนะคะพี่ๆ ตอนนี้เนี่ยนางก็ เดินหนีหายไปไหนแล้วไม่รู้ ตอนนี้เดี๋ยวหนูจะลองหาดูรอบบ้านก่อนว่านางเนี่ยไปแอบนอนตรงไหนหรือเปล่า เพราะว่าความทรงจำนางเนี่ยยังกลับมาไม่ดีนะคะพี่ๆ ไม่รู้ว่านางเนี่ยจะหนีไปฝั่งไหนนะ อืม หานางไม่เจอเลย นางธิดานะพี่ๆนะเอ่อถ้าพี่ๆคนไหนยังไม่รู้จักเนี่ยก็ฝาก ก็ฝากไปดูคลิปหนูนะเผื่อจะได้รู้จักกับนางธิดานะคะ พี่ๆนะว่านางเนี่ยเอ่อมีลักษณะยังไงหรือว่า มีผิวพรรณยังไงอะไรนะหรือว่าเรื่องนางเนี่ยเป็นมาอย่างไงนะคะ พี่ๆนะก็ฝากเข้าไปดูคลิปให้หนูด้วยนะคะ สำหรับคนกดเข้ามาดูใหม่หรือว่าคนเก่า ถ้าแบบว่าเป็น เอฟ ซี เก่าก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูด้วยนะคะ คนใหม่ก็ฝากเข้ามาดูคลิปให้หนูแล้วก็กดติดตาม โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปตามหานางธิดากันเลย ก่อนที่จะไปก็ขอ คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ โอเค ไปกันเลย ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวหนูจะ เดินดูรอบบ้านก่อนแล้วกัน ว่านางเนี่ยอยู่ไหนนะ หลังบ้านเนี่ยมันก็รกมากๆเลยนะ มันก็จะมีแบบพวกพุ่มไม้หรือว่า เอ่อ ของเนี่ยที่ปลูกไว้มากมายเลยนะพี่ๆนะ อันนี้นี่เขาเรียกว่าอะไรนะ ขอนึกชื่อแป๊บหนึ่งนะ โอ้ ชื่อภาษาไทยเนี่ยหนูไม่รู้จักนะพี่ๆนะ แต่ ชื่อภาษากะเหรี่ยงเนี่ยรู้จักนะ มันชื่อว่า ราลาเฟอร์นะพี่ๆนะ นี่นะ หนูก็อาจจะพูดไม่ชัดเล็กน้อย นี่ มันจะขึ้นแบบว่าตามต้นไม้เลย มันจะไต่ขึ้นนะ นางอยู่ไหนไม่รู้อะพี่ๆ เนี่ยปลูกปลูกพวกผักไว้เยอะนะ แถวบ้านหนูเนี่ย นี่มะเขือ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันมืดแล้ว นางก็ไม่อยู่บ้านหนูเลยเนี่ย แถวแบบว่าดงอ้อยก็ไม่มี ตรงนี้เนี่ยจะมีหินที่แบบว่า เยอะมากๆ นางอยู่ไหนไม่รู้อ่ะพี่พี่ ไม่เห็นนางเลยอ่ะ ซอกหินนี้ก็ไม่มี กูมาสิ้นสุดตรงนี้ละนางก็ ยังไม่มีเลยพี่ๆไม่เห็นนางเลย ต้นมะม่วง อยู่ฝั่งนี้ไหมเนี่ยอันนี้โอ้โหแบบเป็นเป็นป่าทึบนะพี่ๆไม่รู้ว่านางจะอยู่ฝั่งนี้หรือเปล่า ธิดา เธออยู่ไหนอะ ธิดา ไม่มีเสียงตอบเลยนะพี่ๆนะ นางอยู่ไหนไม่รู้ โอเคเดี๋ยวเราจะเดินตามหาก่อน หาไม่เจอนะพี่ๆรอบข้างๆบ้านเนี่ย ไปป่าฝั่งไหนแล้วไม่รู้ นางอยากกลับบ้านหรือเปล่าเนี่ย แต่นางหาทางกลับบ้านไม่เจอมั้ง โอ้ไม่เห็นนางเลยพี่ๆนางอยู่ไหนไม่รู้อ่ะ โอ้ นี่เป็นแบบเหมือนภูมิหญ้านะ หมาเยอะด้วยนะ เดี๋ยว เราจะต้อง เดินไป ตามมุมป่านะว่านางอยู่ไหน นางอยู่ตามรีสอร์ทหรือเปล่าพี่ๆ นี่กำลัง เดินทางไปอยู่ ต้องเดินเอานะพี่ๆนางแอบอยู่ตรงไหนไม่รู้ โอ้ฝั่งนู้นน่ะหลอนมากๆเลยนะ อยู่ฝั่งรีสอร์ทนี้หรือเปล่า นางอยู่นี่ไหมเนี่ย หาไม่เจออะ ไม่กล้าเข้าด้วยอะดิพี่ๆเป็นรีสอร์ทของคนอื่นนะ ลองลองแบบซุ่มๆดูว่านางอยู่ไหน หานางไม่เจออะจังหวะนี้ นางหายไปไหนอะ เดินตามหาต่อ มากับน้องนินนะพี่ๆ โหมืดพี่ๆเอาไหม โอเค นางอยู่ไหนไม่รู้เนี่ย ฝั่งนู้นเนี่ยถ้าเดินต่อไปเนี่ย มีตำนานอีกเยอะเลยนะพี่ๆ น่ากลัวมากๆเลย ไม่เจอนางเลยอะ ธิดา เธออยู่ไหนอะ ธิดา เธออยู่ไหน ไม่มีเสียงตอบรับเลยนะพี่ๆนะ นางหายไปไหน นางไปอยู่ที่ไหนเธอออกมาเถอะ เธอออกมาเถอะนะเธออยู่ไหน ธิดาอยู่ไหน ธิดา อยู่ไหน ธิดาเธอออกมาเถอะเธออยู่ไหน เดี๋ยวจะ ลองต่อ ฝั่งนู้นมัน ไม่อยู่นะตามมันไม่อยู่เลย หนูว่าเดี๋ยวต้องลองเดินขึ้นไปดูซ้ำอีกรอบหนึ่งนะพี่ๆ เริ่มเหนื่อยแล้วอ่ะ แต่เราต้องรับประทานต่อเนื่อง มันจะเป็นยาชั้นดีเลยแหละ เมื่อยมากๆค่ะพี่ๆ ขอนั่งตรงนี้ได้ไหมเนี่ย เจ้าของรีสอร์ทจะด่าไหมเนี่ย ไม่น่าเป็นไรหรอกมั้ง โห นี่พี่ๆตอนนี้ อยู่ที่สว่างมากๆเลยนะ ดีใจมากได้มาอยู่ตรงแสงไฟสักที ปวดปวดตรงนี้นะ ก่อนเดินทางไม่ไม่ไม่ได้อ่าพกยามากินเลยนะ เพราะว่ารีบมากๆเลย รีบตามหานางนะ ตอนนี้ไม่รู้ว่านางเนี่ยไปแอบนั่งหรือว่าไปซ่อนไว้อยู่ตรงไหนนะพี่ๆนะ เหนื่อยนะ จะขอ นั่งพักตรงนี้ก่อนละกัน เดี๋ยวจะตั้งกล้องนะ หมาน่าจะเยอะด้วยแหละพี่ๆ นี่นะพี่ๆ เดี๋ยวจะขอนั่งพักตรงนี้ก่อนละกัน นี่เดี๋ยว จะนั่งพักกินน้ำก่อน ไฟก็อยู่สว่างไปแล้ว มันเป็นโซลาร์เซลล์นะพี่ๆ ถ้าใครเดินผ่านเนี่ย มันจะแบบว่าสว่างขึ้นนะ แต่ว่าตอนนี้ไม่มีอะไรขยับมันก็เลยไม่สว่าง ลินกินน้ำไหม กินน้ำไหม โอ้ยกินตรงไหนดี กินตรงมือก็ กิน เดี๋ยวพี่ขอกินก่อน อืม อืม เย็น เย็น โอเค ล้างมือด้วยนะพี่พี่ แอบเหนื่อยเล็กน้อย แอบเหนื่อยเล็กน้อย <laughs> ก็ อย่าเพิ่งเครียดเท่าไหร่ อย่าเพิ่งเครียดเท่าไหร่นางฮะ แต่ว่าตอนนี้ยังหานางไม่เจอเลย นางอยู่ไหนไม่รู้อ่ะพี่พี่ น้ำก็ยังไม่ได้อาบ กลับมาจากโรงเรียนก็ต้องทำงานบ้าน ทำนู่นทำนี่นะ กว่าจะได้แบบโอ้ไปตามหาหานางนะ กว่าจะรู้ตัวว่านางนะหาย ก็มืดแบบนี้แล้ว อันนี้คือแบบ เพิ่งออกมาตามหานาง ไม่รู้ว่านางเนี่ยจะ ไปแอบอยู่ตรงไหนนะ โอเคเดี๋ยว ขอกินขนมสักหนึ่งชิ้นแล้วกัน นี่เลยนะพี่พี่ เซี่ยงไฮ้ นี่เลย ว้าว ไม่แบ่งเธอหรอก ไม่แบ่งหรอก แป๊บนะ ต้องให้ เจ้าที่ ไม่ เจ้าที่เจ้าทางค่ะ นิน ให้เจ้าที่เจ้าทางตรงนี้ โอเค เดี๋ยวจะกินขนมโชว์หมาก่อนนะ อืม อืม ขอมือก่อน มือขาวข้างเดียวนะพี่พี่ โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวหักให้นะ อืม จะกินนะ โอเค เดี๋ยวตั้งกล้องให้พี่ๆดูก่อน รอแป๊บหนึ่งนะนิน โอเคค่ะพี่ๆดูนะ นินจะกระโดดได้สูงขนาดไหน ขึ้นมาแล้ว อืม กระโดดแล้ว นี่เกือบถึง เร็วเร็วเร็ว ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น นินขึ้นมาเร็ว นี่ ได้แล้ว น้องก็โดดได้เลยนะ ที่เหลือก็เป็นของพี่นะ เพราะเรากินคนละครึ่งกัน โอเค เดี๋ยวกินอันนี้หมด จะไปตามหานางต่อ นางอยู่ไหนไม่รู้ แต่คืนนี้หนูต้องเจอนางให้ได้พี่ๆ ไม่รู้อะหนูต้องเจอนางให้ได้ อุ้ยฝน ฝนเริ่มลงเม็ดอีกแล้วพี่พี่ ฝนเริ่มลงเม็ดอีกแล้วนะคะ พ่อพ่อแม่แม่ทุกท่าน กล้องมันก็จะเบลอนิดหนึ่งนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวหนูจะ แพลนไปที่กล้องหลังเลยเนาะ เพื่อที่จะตามหานาง จะได้สอดส่องให้เต็มที่ ไม่กล้าเข้าไปในเนี้ยพี่ๆกลัวเขาด่านะ หานางไม่เจอ โอ้ย ไม่เห็นเลยอะ ตอนนี้ฝนตกแล้วพี่ๆเห็นไหม เฮ้ย เดี๋ยว เหมือนนางเลยพี่ๆ ผิวแบบนี้ เสื้อแบบนี้ เฮ้ย ขยับอยู่ นางยังขยับอยู่นะพี่ๆ อุ๊ย แป๊บนะ นางอยู่นี่ ธิดา ธิดา
อุ๊ย ข้าอยากกลับบ้านแล้ว ข้าเหนื่อยมาก
อืมแล้วเธอมาทำอะไรตรงนี้เนี่ย
ข้าจะกลับบ้าน
แล้วเธอจำทางกลับบ้านได้ไหมล่ะ
ไม่ได้เลย ไปไหนก็ ก็ไม่รู้จักทางเลย
ไม่รู้จักทางใช่ไหมล่ะ ก็เพราะว่า ความจำของเธอยังกลับมาไม่ดีเลย เธอรู้ไหมเนี่ย ที่หลังอย่าหนีออกมาแบบนี้อีกนะ ข้าเป็นห่วง
แต่ข้าอยากกลับบ้าน ข้าคิดถึง พ่อกับแม่
เอางี้ข้าจะระหว่างที่ เจ้าอยู่บ้านข้าเนี่ย ข้าเนี่ยจะพยายามหาทางกลับบ้านให้ ให้เธอแล้วกันนะ
ได้
โอเคไหม ไปเดี๋ยวกลับบ้านกับข้าก่อน
ตอนนี้ข้าหิวด้วย
หิวด้วยเหรอ อุ้ย นี่ กินขนมข้างหลังกระเป๋าของ ของเราก่อนก็ได้นะ หยิบเห็นไหม อยู่หลังกระเป๋าอะ ที่มันเป็นสีฟ้า
อืม แล้ว
โอ้ยนางก็หิวด้วยนะพี่พี่ แกะได้ไหม ให้นางกินก่อนนะ ไป ให้นางกินไปด้วยเดินกลับไปด้วยนะ โอเคค่ะพี่ๆเดี๋ยวถ้าถึงบ้านเนี่ย เดี๋ยวจะอัปเดตให้พี่ๆดูอีกรอบแล้วกัน ตอนนี้ก็ถึงบ้านแล้วนะพี่ๆ โอเคเดี๋ยวจะขอนั่งพักก่อน โอเคค่ะพี่ๆเดี๋ยวจะ เอาสัมภาระออกจากตัวก่อน โอ้ย กว่าจะเจอนางนะ นางไปหลบอยู่ในพุ่มดอกไม้นี่เอง แล้วพุ่มนั้นมันก็หนาด้วยนะ โชคดีที่เสื้อของนางเนี่ยแบบวับมากๆเลย ช่วงที่หนูส่องไฟเนี่ย โอ้โห มันฟึบขึ้นมาแบบนี้เลยนะ เจอนางทันทีเลย รู้ได้เลยว่า อันนี้คือนางนะพี่ๆ นางอยากกลับบ้านแล้วนะ นางหิวข้าวด้วยอะ เมื่อกี้นะให้นางกินขนมไปละ อ่ะ กินอีกสิ แต่นางนะไม่ชอบให้ใครเห็นหน้านางเลยนะพี่ๆนะ นางจะไม่ชอบให้ใครเห็นหน้าเลย ขนาดหนูเนี่ยยังไม่เคยเห็นหน้าเลยนะพี่ๆ พี่ๆก็น่าจะยังไม่เคย นางไม่เคยเปิดหน้าให้หนูดูเลยตั้งแต่มานะ โอเคเดี๋ยวจะแพนกล้องมาที่หนูแล้วกัน นางเนี่ยจะได้ไม่ต้องอึดอัดนะ อืม กินก่อนเลย
อะไร
กินน้ำด้วย อ่ะ กิน กินให้เสร็จก่อนนะ แล้ว แล้วเธอจำทางกลับบ้านได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้เลยแต่อยากกลับบ้าน
จำชื่อแบบ พ่อกับแม่ของเธอได้ไหม แล้วชื่อเมืองล่ะ
จำไม่ได้เหมือนกัน
โห พี่ๆ ทำยังไงเนี่ย นางจะกลับ นางก็กลับบ้านไม่ได้สิ หนูก็ไม่รู้ทั้งชื่อพ่อกับแม่ท่านแล้วก็ชื่อเมืองด้วย แถมต้องรอความจำของนางเนี่ยกลับมาให้ดีสนิทก่อนนะ เอ่อ เพื่อที่จะได้รู้นะว่า เอ่อ บ้านนางอยู่ไหนหรือว่าบ้านเมืองเนี่ยชื่ออะไร แล้วก็พ่อกับแม่เนี่ยชื่ออะไรนะ แต่ว่าพ่อกับแม่ของนางเนี่ยเป็น เอ่อ เจ้าเมืองเลยนะ หนูก็ไม่เคยเห็นเหมือนกัน เพิ่งเคยเห็นนาง เอ่อ คนแรกเลยในเมือง โอเคค่ะพี่ๆ เดี๋ยวหนูเนี่ยจะให้นางเนี่ยนั่งพักตรงนี้สักพักหนึ่งก่อน เดี๋ยวหนูเนี่ย จะมาอัปเดตให้ดูอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะคะ
เป็นลมนะ
โอเคค่ะพี่ๆ เดี๋ยวตอนนี้เนี่ยหนูก็จะ ให้นางเนี่ยนั่งพักก่อนละกัน ก็สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หนูในการทำคลิปต่อๆไปเรื่อยๆ เอ่อ เพื่อที่จะอัปเดตออกมาให้พ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมกันนะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ